โรคต้อหินรักษาหายได้ไหม สวัสดีค่ะ ดิฉัน แพทย์หญิงหญิงสุพัฒนาวงศ์ จักษุแพทย์ ด้านต้อหิน ประจำโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ โรคต้อหินเป็นโรคที่มีการทำลายของเส้นประสาทตา ส่งผลให้ขอบเขตของการมองเห็นลดลงแบบถาวร ซึ่งในปัจจุบันยังไม่มีวิธีการรักษาใดที่ช่วยให้เส้นประสาทตากลับมาเป็นปกติ หรือทำให้ขอบเขตของการมองเห็นกลับมาเป็นปกติได้ แต่การรักษาจะเน้นการชะลอโรคไม่ให้โรคลุกลาม จนถึงขั้นมองไม่เห็น หรือมีอาการปวดตา จากภาวะความดันตาขึ้นหรือการอักเสบค่ะ มีคนไข้หลายท่านได้รับการรักษาโรคต้อหินไปแล้ว แต่รู้สึกท้อใจ เพราะว่ารู้สึกไม่ชัดขึ้น จึงขาดการรักษาต่อเนื่อง ส่งผลให้อาการทางตาแย่ลง ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากค่ะ ในปัจจุบันการรักษาโรคต้อหินด้วยการชะลอโรคนั้นดีขึ้นกว่าในอดีตเยอะ และหมอมั่นใจว่าในอนาคตจะต้องมีนวัตกรรมดีๆ เพื่อทำให้การรักษาต้อหินดีขึ้นกว่าในปัจจุบันค่ะ หมอจึงอยากให้คนไข้โรคต้อหินตรวจติดตามอาการต่อเนื่อง และอยากให้ญาติคนไข้ช่วยให้กำลังใจคนไข้เยอะๆค่ะ เพราะโรคต้อหินเป็นโรคเรื้อรัง ระหว่างการรักษาจะมีความทุกข์ใจ ท้อใจ ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นระหว่างทางรักษาได้ค่ะ ต้อหินรู้ไวไม่บอด ติดตามรับชมข้อมูลดีๆ จากจักษุแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ทางโซเชียลมีเดียของชมรมต้อหินแห่งประเทศไทย ตาใส ใจสบาย Eye-Q